เพื่อนๆสามารถหาอ่านมังงะ Black Clover แปลไทยแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ที่แอปมังงะ Plus ได้เลยนะครับ รับรองว่าแปลออกมาดีแถมอ่านฟรีอีกด้วยนะ เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม Anidex อีกตามเคยนะครับวันนี้เรามาอยู่กันกับเรื่อง Black Clover กันอีกแล้ว ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยก็ต้องขอบอกกันสักนิดนึงนะครับว่าคลิปนี้เนี่ย late กันสักเล็กน้อยครับพอดีว่าพักนี้งานยุ่งมากจริงๆนั่นเองครับในตอนนี้นะครับเราจะได้เห็นพลังของใครบางคนนะครับที่ power up ขึ้นมานะครับพร้อมกับทั้งเนี่ยมีการปะทุกันของศึกที่กำลังจะดุเดือดอย่างมากก็ว่าได้ครับและแน่นอนตอนนี้นั่นเองพวกอาณาจักรโคลเวอร์นั้นก็กำลังบุกไปเพื่อช่วยเหลือตัวของยามิและวิลเลียมผ่านการที่พวกเขานั้นนะครับจะต้องหยุดยั้งพิธีกรรมคลิปฟอร์สนั่นเองครับวันนี้ Anidex ของเราจะพาทุกท่านคาดการณ์คาดเดาสถานการณ์ต่างๆ รวมถึงรวบรวมข้อมูลด้านต่างๆ มาให้เพื่อนๆได้รับฟังรับชมและมโนไปพร้อมๆกันครับโดยที่ผมนั้นจะบอกเรื่องราวคร่าวๆของเนื้อเรื่องก่อน แล้วหลังจากนั้นเราจะเป็นการวิเคราะห์เหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆกันนะครับผมรวมไปถึงเรานั้นจะพยายามหาข้อมูลเล็กๆน้อยๆมาประกอบให้อีกด้วยครับเนื้อหาหลังจากนี้จะมีการพูดถึงอนิเมะรวมถึงมังงะตอนล่าสุดนะครับของ Black Clover อีกด้วย ดังนั้นเนี่ยใครเนี่ยที่ไม่อยากโดนสปอยนะครับกรุณาหลีกเลี่ยงคลิปนี้ด้วยครับและสามารถไปอ่านมังงะแปลไทยถูกลิขสิทธิ์ของ Black Clover ได้ตามลิงก์ด้านล่างของมังงะ Plus ได้เลยนะครับในตอนที่แล้วเองนะครับพวกอาณาจักรโคลเวอร์เนี่ยก็เรียกได้ว่าได้ทำการบุกไปยังอาณาจักรสเปซนะครับเพื่อช่วยเหลือพวกของวิลเลียมรวมถึงยามิที่ถูกจับนะครับไปเพื่อทำพิธีกรรมคลิฟฟอสซึ่งใครที่ยังไม่ได้รู้เรื่องนะครับว่าพิธีกรรมคลิฟฟอสนี้เป็นยังไงนะครับสามารถกดปุ่มตัว ไอ ทางด้านบนขวาได้เลยนะครับเพราะว่าตรงนี้นะผมเคยทำข้อมูลไว้แล้วเนาะเกี่ยวกับเซฟิรอสและคลิฟฟอสนะครับผมหรือถ้าเกิดเราจะอธิบายให้มันง่ายๆ ก็คือพิธีกรรมเพื่อเปิดประตูสู่โลกปีศาจนะซึ่งจุดประสงค์ของพวก Dark Triad นี้นะครับเราก็ยังไม่แน่ชัดเลยครับว่าความต้องการจริงๆของพวกเขานั้นต้องการอะไรกันแน่ แต่ที่รู้ๆกันคือพวกเขานั้นนะครับจะต้องการเปิดประตูทั้ง เจ็ด บาน โดยที่ประตูทั้ง เจ็ด บานนั้นมีปีศาจร่วมอยู่ สิบ ตนนะครับตนที่น่าจะอยู่ชั้นลึกที่สุดอาจจะเป็นปีศาจที่แข็งแกร่งที่สุดโดยมีชื่อว่าลูซิเฟอร์นั่นเองครับซึ่งเมื่อลูซิเฟอร์นั้นถูกอัญเชิญออกมาแล้วนะครับมนุษย์กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับจะต้องล้มหายตายจากไปนั่นเองเนื่องจากพลังและมลพิษรอบตัวของลูซิเฟอร์นั่นเองครับเรื่องนี้นะครับจริงๆนั้นผมมีบางอย่างจะต้องอธิบายแต่ว่าส่วนนี้เดี๋ยวเราเอาไปไว้ทีหลังดีกว่านะครับเรามาดูเนื้อเรื่องคร่าวๆก่อนว่าในตอนนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับในตอนนี้นั่นเองนะครับเราได้รับรู้ว่าพิธีของคลิปฟอสเนี่ยจะต้องใช้ สี่ องค์ประกอบหลักๆนั่นเองครับอย่างแรกก็คือยามิและวิลเลียมนะครับที่อยู่ในลานสังเวยนะครับและทั้งคู่ตอนนี้กำลังสลบอยู่ด้วย หรือเป็นลานอวตารนั่นเองครับซึ่งถ้าเกิดให้ผมคาดเดานะครับส่วนตรงนี้นั้นน่าจะเป็นส่วนที่ลูซิเฟอร์หรือว่าพวกปีศาจนั้นถูกอัญเชิญมาอาจจะใช้ร่างของยามิแล้วก็วิลเลียมนะครับเข้าไปเป็นส่วนประกอบอีกด้วยนะครับส่วนอีก สาม ส่วนที่เหลือนะครับจะอยู่ทางด้านรอบๆของพิธีกรรมครับโดยมันนั้นจะแบ่งออกเป็น สาม ตำแหน่งได้แก่ตำแหน่งของดันเต้ตำแหน่งของซีนอนและตำแหน่งของวานิก้านั่นเองครับซึ่งตรงนี้นั้นก็ยังไม่เป็นที่แน่ชัดนะครับว่าหากอัศวินเวทมนต์เนี่ยสามารถหยุดยั้งพวก Dark Triad ได้แล้วพวกยามิหรือวิลเลียมเนี่ยจะปลอดภัยหรือเปล่า เรารู้แต่เพียงแค่ว่าถ้ากำจัดพวก Dark Triad เสร็จแล้วนะครับมันจะทำให้พิธีนั้นถูกขัดช่วงนั่นเอง ซึ่งในตอนนี้เองนะครับเราได้เห็นพวกโคลเวอร์นั้นได้แบ่งตัวออกไปเป็นประมาณ สามถึงสี่ ทีมด้วยกันนะครับผมเพื่อแยกไปกำจัดเป้าหมายนั่นเอง ทีมแรกได้แก่ยูโนะ แลงกิสแล้วก็โนเซลครับทีมที่สองได้แก่ริวโดโรธีแล้วก็ชาลอตครับทีมที่สามแจ็คนักแล้วก็ฟูเอโกเลออนนั่นเองครับซึ่งทีมสุดท้ายนี้ครับเราก็ต้องขอบอกเลยว่ามีแต่ตัวหนักๆทั้งนั้นนะครับทั้งแจ็คด้วยนักด้วยแล้วก็พี่สิงห์ของเราอีกด้วยนะครับน่าจะต้องเจอการต่อสู้ที่ใหญ่มากกันเลยทีเดียวพร้อมกับทางด้านนอกนั่นเองนะครับก็ได้มีการก่อกวนของพวกกองกำลังปฏิวัติด้วยเช่นกันซึ่งถ้าเกิดใครดูจากตอนที่แล้วเนี่ยเจ๊เมลิโอนานะครับเนี่ยผมขอเรียกชื่อย่อแล้วกันนะชื่อแกเรียกยากเหลือเกินเจ๊ใหญ่คนนี้นะครับเธอได้ทำการซัดหน้าเจ้าเทพปีศาจในตำนานเนี่ยไปเปี้ยงหนึ่งนะครับอย่างจังแต่ทว่าไอ้เจ้าเทพปีศาจในตำนานตัวนี้เนี่ยก็ได้รับการโจมตีของเธออย่างไม่ระค้าระคายผิวกันเลยทีเดียวทางนี้เองนะครับการที่เธอนั้นนะครับมาอยู่ที่นี่ได้ก็เป็นเพราะว่านักนั่นเองครับที่ไปติดต่อเธอพร้อมทั้งบอกเหตุการณ์ทั้งหมดให้เจ๊ใหญ่ฟังเจ๊ใหญ่นะครับไม่สนใจต่อการช่วยยามิรวมถึงการช่วยวิลเลียมเลยแม้แต่น้อยนะครับแต่ว่าเธอเนี่ยสนใจคนที่เธอนั้นจะสามารถทดสอบความแข็งแกร่งของเธอจริงๆนักเลยวางหมากเอาไว้ให้เธอได้ต่อสู้กับเทพปีศาจในตำนานตนนี้นั่นเองครับและการที่ถ้าใครนะครับดูอนิเมะมาแล้วเนี่ยจะเห็นว่าเจ๊แกเนี่ยเป็นคนสู้แบบยิบตานะฮะสู้แบบเอาสุดจริงๆนะครับคล้ายๆกับเอลซ่านะครับในเรื่อง Fairy Tail กันเลยทีเดียวโดยการต่อสู้ของเธอนั้นสามารถยืนสลบได้เลยทีเดียวมันทำให้ผมรู้สึกถึงเอลซ่านะครับในตอนที่ร้อยต่อหนึ่งนะครับในการที่เธอนั้นเข้าร่วมงานประลองเวทนั่นเองมันให้ความรู้สึกเดียวกันเลยนะกับเมลิโอนาเนี่ยซึ่งจากเหตุการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้ว่าเธอนั้นจะต้องมีความแข็งแกร่งมากขึ้นอย่างแน่นอนในช่วงระยะเวลาราวๆหกเดือนนะครับที่เธอรู้สึกว่าเธอนั้นยังแข็งแกร่งไม่พอเธอจึงได้ฝึกฝนตัวเองทุกวันนะครับและคู่ต่อสู้ครั้งนี้ของเธอก็ไม่ธรรมดาพอตัวอยู่เลยล่ะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเทพปีศาจในตำนานตัวนี้เราอาจจะอุปมาอุปไมยกันได้ว่ามันนั้นอาจจะมีพลังอยู่ในระดับใกล้นะครับเจ้าตัวที่โผล่มาในตัวต้นเรื่องที่ต่อสู้กับจักรพรรดิเวทมนต์รุ่นแรกซึ่งในตอนนั้นแล้วพี่แกต่อสู้อย่างยากลำบากนั่นเองครับแต่ทั้งนี้เองนะครับตัวที่จักรพรรดิเวทมนต์รุ่นแรกต่อสู้นั้นอาจจะเป็นเพราะว่าพลังตั้งต้นของเจ้าปีศาจตัวนั้นเป็นถึงเอลฟ์ก็เป็นไปได้ครับมันจึงทำให้ปีศาจตัวนั้นรู้สึกว่ามีความแข็งแกร่งกว่าปีศาจที่เจ๊ใหญ่กำลังตีอยู่นั่นเองครับและการที่เจ๊ใหญ่ของเรานะครับได้ต่อสู้กับเทพปีศาจในตำนานนี้แล้วมันเป็นคู่ต่อสู้ที่ค่อนข้างสมศักดิ์ศรีครับเจ๊เมลิโอนาเนี่ยเธอก็เลยทำการเปิดโหมดเทพที่ไฟนั้นลุกขึ้นมาจนเต็มร่างของเธอนะครับจนกลายเป็นเพลิงลุกไหม้และสว่างไสวเป็นอย่างมากภายใต้ร่างที่มีชื่อว่าร่างจำแลงแห่งเพลิงโลกันนั่นเองครับโดยที่เธอในตอนนี้นั้นมีพลังงานอย่างมหาศาลและพลังเวทของเธอนั้นเนียนกริบราวกับว่าเป็นมานาไปแล้วครับซึ่งคนที่จะสามารถกลมกลืนกับพลังมานาได้นอกจากพวกเอลฟ์แล้วนะครับที่เป็นที่ชื่นชอบของมานานั่นเองนะครับก็ต้องเป็นคนที่มีความเพียรมากๆในการลับคมพลังของตัวเองนะครับให้สามารถใสและเข้ากับมานาได้ขนาดนี้นั่นเองครับขออธิบายเพิ่มเติมนะครับใครที่ไม่รู้จักมานานะครับใครที่เล่นเกมเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่ามานาคือพลังเวทใช่ไหมครับถูกแล้วครับมานาเนี่ยมันก็คล้ายๆกับพลังเวทนะครับแต่ว่ามานาในเรื่อง Black Clover นะครับมีอยู่ตามธรรมชาติครับเมื่อทำการใช้เวทมนต์นะครับก็จะทำการดึงมานา รอบๆตัวนะครับที่อยู่ในอากาศทั่วไปรวมถึงใช้ความสามารถของกริมมัวนะครับสร้างเวทมนต์ขึ้นมาได้เองนะตรงนี้นะครับเนื้อเรื่องเนี่ยไม่ได้มีการบอกไว้แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับมันจะมีลักษณะคล้ายๆกับลูฟในเรื่องเมใจนะครับเป็นลักษณะเดียวกันกับมานานั่นเองครับอ่ะแล้วนอกเรื่องกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับผมหลังจากที่เธอเปิดโหมดนี้เองไม่ทันไรนะครับเธอก็ได้พุ่งเข้าไปโจมตีเทพปีศาจถึงแม้ว่าเทพปีศาจนะครับจะตอบโต้เธอได้แต่ในที่สุดแล้วนะครับเธอก็สามารถต่อยเข้าที่ปลายคางของเทพปีศาจจนล้มลงไปได้นั่นเองครับซึ่งตรงนี้เองก็ต้องรอดูแหละครับว่าเทพปีศาจจะต่อกรกันยังไงหรือว่าจะหลับไปเลยนะฮะจากการอัปเปอร์คัตครั้งนี้อย่างไรก็ดีนะครับพวกอัศวินเวทมนต์เองก็ได้เจอเข้ากับคู่ต่อสู้ของเขาโดยจะขอจับคู่ดังนี้ครับริวชาร์ลอตเจอเข้ากับวานิก้ายูโนะและแลงกีสเจอเข้ากับซีนอนแจ็คและนักเจอเข้ากับชายคนหนึ่งที่หันหลังอยู่ซึ่งตรงนี้นั้นผมไม่แน่ใจว่าเป็นดันเต้หรือเปล่านะครับผมแต่ว่าทั้งนี้เองน่าจะเป็นดันเต้แหละครับเพราะว่า Dark Triad นั้นจะต้องมาร่วมทำพิธีกรรมนั่นเองครับทีนี้เรามาวิเคราะห์กันสักหน่อยนะครับว่าตอนนี้มีอะไรเกิดขึ้นมานะครับและจริงๆแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าตัวละครบางตัวมันหายไปในบางทีมนะครับอย่างในมังงะเนี่ยเขาอาจจะวาดตัวไม่ครบด้วยมุมของมังงะเองนะครับในตอนนี้เนี่ยผมคาดเดาไว้ว่ามีคนหายไปนะครับนั่นก็คือ หนึ่ง โดโรธี สอง โนเซลนะครับแล้วก็สามฟูเอโกเลออนนั่นเองนะครับซึ่งเรานั้นอาจจะเดาได้ว่าพวกเขานั้นไปช่วยยามิและวิลเลียมนั่นเองแต่อย่างไรก็ตามนะครับคู่ที่จับคู่กันก็ดูว่าจะมีทีท่าจะมันกันซะเหลือเกินนะครับเพราะว่าอย่างริวที่เจอกับเวโรนิก้ารวมถึงต่อสู้กับชาร์ลอตอยู่เนี่ยเราก็รู้แหละครับว่าเขานั้นแข็งแกร่งเป็นอย่างมากครับกับเวทภาพวาดของเขานะครับก็ต้องเจอเข้ากับวานิก้าที่ใช้เวทเลือดศึกนี้นะครับจะต้องมีการละเลงกันให้เละแน่นอนครับส่วนทางด้านชาร์ลอตนั้นเธอก็ใช้เวทหนามครับอันนี้ผมมองว่าเธอนั้นเป็นตัวละครที่จะเข้ามาอยู่ในเหตุการณ์แต่อาจจะไม่ได้เป็นตัวแปรสำคัญอะไรขนาดนั้นนะครับเพราะว่าการต่อสู้ของเธอนั้นก็ไม่ได้หวือหวามากแต่คะแนนความห่วงยามิเนี่ยเรียกได้ว่าเธอพกมาเต็มร้อยแล้วครับดังนั้นรอบนี้เธอขนความโกรธต่อพวก Dark Triad ที่จับตัวสุดที่รักของเธอไปมาอย่างเต็มสูบแน่นอนครับทางด้านยูโนะกับแลงกิสเองนะครับทั้งคู่เนี่ยก็ได้เจอเข้ากับซีนอนนั่นเองซึ่งใครที่อ่านมังงะมาแล้วนะครับจะรู้ว่าซีนอนเนี่ยได้ทำการไปบุกหน่วยอัศวินรุ่งอรุณมาแล้วก็กำราบซะเรียบร้อยนะครับผมแถมตอนนั้นนั้นยูโนะก็ถูกจัดการซะราบคาบเลยครับบอกเลยว่าอันนี้เป็นศัตรูคู่เก่าคู่แค้นกันมากนะครับผมนอกจากการบุกไปจับตัววิลเลียนและอัดสมาชิกเขาซะเละแล้วนะครับการมาถึงแล้วก็การเข้าร่วมของแลงกิสเนี่ยน่าจะเป็นประตูด่านสำคัญที่ทำให้การต่อสู้ของทั้งสองต่อซีนอนเราอาจจะไม่รู้ผลกันได้เลยนะครับว่าจะเป็นยังไงแต่ถ้าเกิดลักษณะมันออกมาเป็นอย่างนี้แล้วนะครับน่าจะมีท่าประสานกันของแลงกิสรวมไปถึงยูโนะแล้วล่ะครับผมยูโนะอาจจะไม่สามารถใช้เวทมิติได้แต่แลงกิสเนี่ยแหละครับจะเป็นตัวสำคัญทำให้ยูโนะนั้นอาจจะได้เปรียบในการต่อสู้ครั้งนี้ครับคู่ต่อไปแจ็คกับนักครับที่เจอเข้ากับชายคนหนึ่งที่มีลักษณะคล้ายกับดันเต้นะครับซึ่งเราก็ต้องรู้อยู่แล้วแหละครับว่าแจ็คเองเนี่ยฝีมือของเขาก็ไม่ได้แย่นะครับแถมไม่ธรรมดาเลยก็ว่าไปได้นะครับเขานั้นนะครับสามารถเรียนรู้ต่อสถานการณ์และปรับเวทมนต์ใบมีดของเขาให้เข้ากับสถานการณ์ได้ครับดังนั้นการมาอยู่กับนักนั้นเพื่อเจอตัวใหญ่ๆอย่างดันเต้เองก็น่าจะเป็นอะไรที่พอฟัดพอเหวี่ยงกันได้เลยครับส่วนตัวนะครับผมมองว่าดันเต้นั้นน่าจะเก่งที่สุดในกลุ่ม Dark Triad นะครับแต่เนื่องด้วยรอบที่แล้วนะครับดันเจอเข้ากับยามิและแอสตานั่นเองครับซึ่งก็ต้องขอบอกกันไว้เลยนะครับว่ายามิเนี่ยก็แทบจะไม่ชนะ นะครับเพราะว่าเขาเองนะครับก็เป็นคนที่พูดออกมาว่ากุญแจสำคัญในการชนะดันเต้ในครั้งนั้นนะครับคือแอสตานั่นเองครับและด้วยความเทพของยามิที่โหดจัดๆเนี่ยจนหลายๆคนนะครับมองเขาว่าเป็นพระเอกด้วยซ้ำนะครับผมยังแทบจะไม่สามารถชนะดันเต้ได้เลยถ้าแอสตาไม่ได้เข้ามาร่วมศึกด้วยนะครับรอบนี้เราจึงอาจจะได้เห็นพลังที่แท้จริงของดันเต้ที่โหดเหี้ยมมากกว่าเดิมครับแต่ตรงนี้เองก็มีทางนัดอยู่นะครับผมที่มีไม้เด็ดซ่อนไว้อยู่ด้วยขอชี้แจงเพิ่มเติมนะครับมีหลายคนทักเข้ามาเหลือเกินมันชื่อนัชพี่มันชื่อนัชพี่มันชื่อแนชพี่อ่าคำว่านักตัวนี้นะครับผมมันเป็นภาษาเยอรมันครับที่แปลว่ากลางคืนนั่นเองครับดังนั้นมังงะในมังงะ plus นะครับไม่ได้ทำการแปลผิดแต่อย่างใดแต่ว่าตรงนี้เองอ้างอิงมาจากเสียงอ่านของภาษาเยอรมันนั่นเองครับคล้ายๆกับเอเชียนะครับแม่ของโนเซลและโนเอลนั่นเองครับก็แปลมาจากภาษาฝรั่งเศสเหมือนกันครับที่อ่านว่าแอเซียนั่นเองครับโดยมีความหมายแปลว่าเหล็กนั่นเองครับซึ่งตัวต้นเรื่องของ Black Clover นั่นเองนะครับก็มีการเล่นคำในลักษณะนี้ค่อนข้างบ่อยกันเลยทีเดียวนะครับดังนั้นเนี่ยด้วยความสงสัยว่ามันอ่านยังไงนะครับก็เลยเอาไปเข้า Google แปลภาษาต่างๆมาแล้วก็พยายามหาข้อมูลมานะครับผมจึงทำให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วในมังงะ plus นะครับหลายๆชื่อแปลถูกแล้วนั่นเองครับแต่ใครจะอ่านเป็นภาษาอังกฤษนะครับอ่านว่า Nash หรือ Nash นะครับผมก็ไม่ผิดเช่นกันนะครับโอเคกลับเข้าเรื่องก็ต่อนะครับผมและอีกสามคนที่เราบอกว่าเขาเนี่ยได้หายไปนะครับน่าจะไปช่วยวิลเลียมรวมถึงยามิซึ่งคนที่น่าจะสามารถเฝ้ายามิกับวิลเลียมได้น่าจะเป็นพี่โลตัสนะครับเพราะสิงอมควันของเรานั่นเองก็ตรงนี้นั้นเราอาจจะได้เห็นการโชว์เทพของโดโรธีนะครับจริงๆนั้นผมอยากให้เธอมีบทเป็นอย่างมากในการต่อสู้ใหญ่ๆครั้งนี้นะครับริวก็เช่นกันครับเพราะว่าเราก็ต้องขอบอกเลยครับว่าพลังเวทของทั้งสองคนนี้มันน่าทึ่งและน่าสนใจเป็นอย่างมากรวมถึง character ของทั้งคู่นั้นมันจึงทำให้ผมนั้นชอบทั้งคู่เป็นพิเศษอีกด้วยครับแต่อีกพวกหนึ่งที่หายไปนั่นเองนะครับก็คือมหาเทพเซเกพี่ฮือฮะของเรานั่นเองและพวกเซลลี่หรืออดีตกลุ่มพระอาทิตย์เที่ยงคืนนั่นเองครับตรงนี้ทั้ง สามถึงสี่ คนนี้นะครับอาจจะไปเจออะไรบางอย่างก็เป็นไปได้ครับก็ต้องรอดูกันต่อไปแหละครับว่าทางนี้เรานั้นจะได้เห็นอะไรจากการที่คนกลุ่มนี้เข้ามาร่วมด้วยครับทั้งนี้เองนะครับเราอาจจะได้เห็นการปรากฏตัวของพวกเอลฟ์นะครับที่อาจจะมาช่วยฝั่งริวและชาลอตนะครับซึ่งน่าจะรับมือกับวานิก้าได้ลำบากอีกด้วยเพราะว่าตอนนี้ขาดเพียงโนเอลเท่านั้นครับที่เธอนั้นไม่ได้มาเจอศัตรูคู่แค้นที่ฆ่าแม่ของเธอนะครับอย่างวานิก้าและการที่กลับมาของเธอเธอน่าจะ power up ขึ้นไปอีกเช่นเดียวกันกับชามี่ครับเพราะว่าทั้งคู่นั้นกำลังเรียนวิชาระดับสูงของเผ่าเอลฟ์อยู่นั่นเองครับอย่างไรก็ดีแล้วนะครับผมคาดการไว้ว่าแอสตานั้นน่าจะโผล่มาตอนกลางๆของอีเวนต์นี้ครับและจากการคาดการณ์ของผมแล้วผมมองว่าพวก Dark Triad นั้นกำลังถูกหลอกจากพวกปีศาจและครั้งนี้เองนะครับเราอาจจะได้เห็นบอสตัวจริงของเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ใช่พวก Dark Triad เป็นแน่แท้ครับแต่เป็นพวกปีศาจสักตัวหนึ่งใครที่แซวว่าราชาปีศาจเนี่ยคือเมเลโอดัสนะครับพวกแกใจเย็นๆนะเว้ยมันคนละเรื่องกันเอาเป็นว่าการมาถึงของเรื่องปีศาจนะครับผมมองว่ามันกำลังจะเฉลยอะไรหลายๆอย่างออกมานะครับและอย่างที่ผมบอกไปข้างต้นครับบอสตัวใหญ่สุดอาจจะเป็นลูซิเฟอร์ก็ได้หรืออาจจะมีคนที่ใหญ่กว่านั้นก็เป็นไปได้ครับซึ่งใครที่ยังไม่ได้ดูทฤษฎีแอสตาอาจจะเป็นราชาปีศาจสามารถกดปุ่มตัว ไอ ทางด้านบนขวาได้เลยนะครับทั้งนี้เองนะครับความคิดเห็นส่วนตัวของผมนั้นผมมองว่าเรื่องราวที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับมันเปิดเผยเนื้อเรื่องมาเยอะและคลายปมหลายๆอย่างนะครับ จนอาจจะทำให้การ์ตูนเรื่องนี้จบในไม่ช้านะครับซึ่งตรงนี้นั้นก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับผมว่าอนิเมะเรื่องนี้นะครับอาจจะใกล้มาถึงในตอนที่อีเวนต์รองสุดท้ายหรืออาจจะเป็นอีเวนต์ที่เป็นบทสรุปของอะไรบางอย่างและหลังจากนี้อาจจะเป็นเนื้อเรื่องแบบ time skip กันนะครับผมซึ่งเราก็ต้องมารอดูกันอีกครับว่าทางอาจารย์ผู้เขียนจะให้จบหรือเปล่าอะนะแต่กำลังติดอย่าเพิ่งจบเลยเขียนยาวๆนะอาจารย์และนี่นะครับก็คือทั้งหมดที่เราอยากจะเมาส์กันแล้วก่อนจากกันนะครับผมอยากจะถามเพื่อนๆว่าใน Dark Triad ทั้งสามคนเนี่ยดันเต้ผู้ใช้เวทกล้ามเนื้อซีนอนผู้ใช้เวทกระดูกวานิก้าผู้ใช้เวทเลือดเพื่อนๆนั้นชอบตัวละครไหนมากที่สุดหรือตัวละครไหนเท่ที่สุดสำหรับเพื่อนๆครับและเพราะว่าอะไรกันคอมเมนต์บอกเรากันมานะครับเดี๋ยวผมเข้าไปไล่อ่านนะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรับชมกันเสมอมานะครับตอนหน้าเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ